สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มาพบกับโอคุงพาแดกอีกเช่นเคย <laughs> มื้อนี้เสนอเมนู ซุปมะเขือใส่ปลาทูพี่น้อง ซุปใส่ตัวเดียวพอ กับต้มไข่ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว มาครับ กินข้าวเช้านำกัน กับข้าวเหนียวกองใหญ่คือเก่า กินเบิดบ่นี่ พอบ่ บ่พอมาเอาเด้อ มาครับ กินข้าวเช้านำกันอีกคือเก่า ใส่หนังงัวพร้อมนี่น่ะ ขออนุญาตซดเด้อ กินง่ายๆ มื้อนี้ คิดอยากซุปบักเขือ คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อย อยู่นาอีแม่ซุปให้กิน บ่ใส่ฮอดปลาทูก็แซ่บคือเก่า ใส่หนังงัวพร้อมเลยเนาะ มันสินัวๆ จักหน่อย ปลาทูก็ใส่ สูตรโอคุงพาแดก อย่าสิเบิ่งซื่อๆ ได้เด้อ กดหัวใจนำแหน่ เบิ่งเพลินหลาย แซ่บ น้ำตึงหนังงัวกึดๆ อีก